สวัสดีครับพี่น้องนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ เสร็จภารกิจแล้วนะครับ มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งอันรถแมคโครเพิ่นสิกลับบ้าน เพิ่นเอารถขึ้นรถจังได เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ไป เบิ่งรถขี่รถพี่น้อง ผมก็สิเอารถแมคโครขึ้นรถ 10 ล้อครับ เอาคือคันน้อยแท้ สิขึ้นกันหวิดอยู่บ่พี่น้อง เอ้ย ขึ้นแนวใดนี่ ไปครับพี่น้อง สาด คือเป็นตะมุนแท้ <laughs> เรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจ เสร็จงานกลับบ้านครับผม เนี่ยนะครับ ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จงานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ผลงาน นะครับมื้อนี้นะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือที่เป็นหลอกขึ้นนะครับ ว่าแม่น้ำสิซึมมันสิซึมบ่เนาะ ลอกขึ้น บ่งามปานใดครับ เพราะทั้งผุนมันเลิกแต่ว่าทั้งนี้ มันลอกขึ้นหลายบ่ได้เพราะว่า ฝั่งทางนั้นมันเป็นแดนเนาะนะครับมันพังลงมานะครับก็เลยบ่ได้ลอกขึ้นหลายปานใดเอาแค่ว่า ให้ลึกพอที่จะเก็บน้ำได้นะครับ ขุดแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็เจาะคันคูตรงนี้นะครับ เพื่อให้น้ำลงหนอง <laughs> ครับ ชั่วโมงละ 2,000 กว่าพุ่นเด้พี่น้อง โคก็ได้ ชั่วโมงละ 2,000 กว่า 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง บ่ได้เฮ็ดดอกงานข่อย <laughs> ต้องการแหล่งน้ำเนาะพี่น้องนะครับสำคัญสุดคือแหล่งน้ำก็เลย ยอมเฮ็ดเบิ่ง <laughs> เบิ่งว่าน้ำมันสิขึ้นมาบ่นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นน้ำซึมปกติน้ำมันอยู่ได้ตลอด นะครับก็เลยลอกตรงนี้ขึ้น นะครับถ้าบ่ขึ้นก็คือเจาะบาดาลครับ นะครับถ้าน้ำตรงนี้บ่ขึ้นคือเจาะบาดาล นะครับ อ่ะพี่น้องค่ำแล้วนะครับ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วนะครับ เข้าบ้านครับนะครับ พี่เหลือมาขอเมื่อก่อนโอ้เกือบข่อยอยู่ไสน้อ พี่แล้วเกือบข่อยไปไว้ไสน้อบัดนี้ รองเท้าตกตุ่มหายพี่น้อง แล้วเกือบไปไว้ไสน้อ บ่เห็นเกือบครับ เกือบเสีย กลับบ้านครับพี่น้องพญเพชรขึ้นรถถ่าแล้วนะครับ กลับบ้านดีกว่า น้ำเพิ่งขุดใหม่ๆนะครับแล้วก็ ลอก คลองขึ้นน้ำขุ่นเอเล่อยู่ <laughs> จักมือผู้จังสิใสพี่น้อง นะครับน้ำบ่ใส ก็บ่ได้หดสวนละงานนี้นะครับเบิ่ง น้ำไม่ใสก็ไม่ได้หดสวนล่ะครับ คือบ่งาม ถือใจปานใดเนาะต้นอ้อยเนาะ ไม่สวยเท่าไหร่ ยังบ่งามปานใดแหมพี่น้อง ยังไม่สวยเท่าไหร่มื้อนี้บ่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับ วันนี้ไปขึ้นรถถ่าแล้ว มีรวยเมื่อนี้ป่าแล้วบ่ ยังรอทุ่งนานี่แหละพี่น้อง เดือนกำลังขึ้นพี่น้อง พูด <laughs> ไปเพชรถ่าแล้วไปพี่น้องกลับบ้านครับ ไม่ยัง ฮะ โอ้ยสมุน สามหนัง อันนี้หมูหยอง หมูหวาน แล้วก็แพนด้ากลับบ้านครับพี่น้องนะครับ ตะเพชรรอแล้วไปพี่น้องกลับบ้านครับ เบิ่งมัน อยากให้อุ้มเซย <laughs> เงิดมันหลาย <laughs> ลงยาง ลงแม่ เนี่ยนะครับสี่สหายครับ มาสามไก่หนึ่งพี่น้องถามหาไก่หน่อยอยู่ใส่ ไก่หน่อยอยู่นี่นะครับไก่หน่อยอยู่นี่มันใหญ่แล้วมันเป็นไก่หน่อยแล้วนะครับไก่ตัวนี้ที่ ออกมาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆนะครับ ส่วนหมา ตัวนั้นตายแล้วนะครับ <laughs> เลยเอามาเลี้ยงใหม่3ตัวครับ ครับ ครับพี่น้องนะครับฮอดบ้านแล้วนะครับ <laughs> ฮอดบ้านก็เป็นเวลาค่ำมืดนะครับ หลังจากมื้อนี้นะครับไปลุยป่าลุยดงนะครับ เดี๋ยวจังหน่อยได้สิออกไปเฮ็ดอีหยังอีกจังหน่อยพี่น้องถ้าติดตาม <laughs> ยังบ่ทันแล้วนะครับยังบ่ทันแล้วท่านนี้เอาเป็นว่าขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันนะครับที่ติดตามนะครับให้การรับชมให้กำลังใจครับนะครับช่วงนี้ บ่ได้ไปลองไปล่ำนะครับก็ออกทงออกท่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็นสำหรับพี่น้องนะครับเฮ็ดเองบ่เป็นดอก <laughs> อาศัยอ้ายเฮ็ดเอื้อยเฮ็ดนะครับ ก็มื้อนี้นะครับเป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจไป1วันนะครับสำหรับการที่ไปลอกคลองเนาะเพื่อที่สิให้มันมีน้ำ นะครับเพื่อที่ให้น้ำมีน้ำหลายๆมีน้ำใส่หลายๆถ้าบ่มีน้ำก็คงสิได้เจาะบาดาลนะครับพี่น้อง นะครับขอบคุณความรักความแพงทุกๆท่านนะครับขอบคุณการติดตามนะครับทุกๆหม่องทุกๆบอนนะครับขอบคุณกำลังอกกำลังใจจากทุกๆที่นะครับขอบคุณทุกๆทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาคุยกันครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณความรักความแพงนะครับ อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ